คือสืบเนื่องมาจากโอสรายุทธเดชาคุ้มซึ่งเป็นนักวิ่งหลักคนหนึ่งในทีมเก้าของพี่ตูนเนี่ยนะครับได้ดูรายการคนค้นคนตอนที่ผมไปทำเรื่องของโรงพยาบาลท่าสองยางแล้วก็ได้รับรู้ปัญหาทั้งเรื่องการที่โรงพยาบาลท่าสองยางจะติดโซลาร์เซลล์สามร้อยกิโลวัตต์ซึ่งต้องใช้เงินประมาณสามล้านบาทแต่ว่าเพิ่งจะมีเงินบริจาคประมาณ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นเองนะครับทั้งเรื่องภาระในการดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวไทยภูเขาซึ่งอยู่ในที่ทุรกันดารและห่างไกลนะครับซึ่งอันนี้ก็ใช้เงินของมูลนิธิโรงพยาบาลท่าสองยางเพื่อชนชายขอบซึ่งก็มีเงินเหลืออยู่นะครับไม่ถึง หนึ่งแสน บาทตอนนั้นนะครับแล้วก็ทั้งเรื่องของการที่จะต้องทำงานกับประเทศเพื่อนบ้านในโครงการทวินวิลเลจเป็นหมู่บ้านคู่ขนานเพื่อที่จะป้องกันโควิดไม่ให้เข้ามาในบ้านเราอะไรพวกนี้นะครับโอเขาก็เกิดแรงบันดาลใจแล้วก็เห็นปัญหาแล้วก็อยากจะช่วยซึ่งความสามารถของเขาที่สามารถที่จะเอามาช่วยตรงนี้ได้ก็คือการวิ่งเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะวิ่งเพื่อโรงพยาบาลท่าสองยางโดยจะวิ่งจากกรุงเทพไปที่โรงพยาบาลท่าสองยางแล้วก็สื่อสารประชาสัมพันธ์ให้คนไทยรู้เพื่อที่จะได้บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลท่าสองยางและมูลนิธิโรงพยาบาลท่าสองยางเพื่อชนชายขอบนะครับ
ผมแค่มองตัวเองที่มีอยากทำอยากช่วยอยากต่อยอดอยากอยากส่งต่อให้ให้คนที่มองดูอยู่ ได้เห็นได้ได้กระจายการรับรู้ว่าปัญหาแบบเนี้ยผมว่ามันไม่ได้มีที่เดียวมันคงมีอีกหลายๆที่ แต่ผมจะทำเท่าที่ที่ทำได้ก่อน
ที่โอก็ติดต่อมาแล้วก็มามาหารือเราก็ถามไปทางโรงพยาบาลท่าสองยางว่ายินดีไหมทางโรงพยาบาลท่าสองยางก็ปลื้มปิติมากนะครับเราก็เลยขออนุญาตไปทางกระทรวงว่าถ้าเราจะจัดกิจกรรมนี้ได้ไหมทางกระทรวงก็ไม่ขัดข้องแต่ว่าขอให้เราได้เพิ่มมิติของการสื่อสารสภาพความเป็นจริงปัญหาต่างๆนะครับของโรงพยาบาลชุมชนบนเส้นทางที่จะวิ่งจากกรุงเทพไปถึงโรงพยาบาลท่าสองยางด้วยนะครับแล้วก็ทางกระทรวงก็อำนวยความสะดวกเรื่องของการที่จะให้พักตามโรงพยาบาลต่างๆบนเส้นทางผมก็คิดชื่อนะครับของโครงการตอนแรกว่าวิ่งส่องไฟให้โรงพยาบาลท่าสองยางนะครับเป็นการวิ่งของนักวิ่งหลักก็คือโอซึ่งโอเขาก็คิดว่าเขาจะใช้เวลาในการวิ่งเนี่ยประมาณสองอาทิตย์หรือสิบสี่วันนะครับระยะทางจากกรุงเทพถึงโรงพยาบาลท่าสองยางก็ประมาณเกือบเกือบหกร้อยกิโลเขาก็จะวิ่งวันหนึ่งหกสิบกิโล วิ่ง สาม วันหยุด หนึ่ง วัน โดยที่วิ่งวันหนึ่งก็ สี่ เซต เซตละ สิบห้า กิโลอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนแรกก็ว่าจะวิ่งแบบนี้ โดยที่จะตั้งต้นจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ไปสิ้นสุดที่โรงพยาบาลท่าสองยาง แต่ว่าพอจะวิ่งมันก็เกิดการระบาดของโควิดรอบที่สามนะครับ แต่ว่าการวิ่งมันมันจัดวิ่งบนถนนไม่ได้ ไอ้โครงการนี้ก็เลยต้องต้องระงับไป แต่โอเขาก็มีความรู้สึกว่าโอ้โห ถ้าจะรอให้โควิดหายก่อนแล้วค่อยมาวิ่งเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้วิ่งเมื่อไหร่ แล้วก็ขณะที่มันหยุดไปเนี่ยปัญหาหรือว่าภาระต่างๆของโรงพยาบาลก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ยังต้องทำหน้าที่ดูแลคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยอยู่ดี เขาก็เลยหาทางออกนะครับ คือโอเขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ เขาก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นวิ่งบนถนนจริงไม่ได้ ก็มาวิ่งบนลู่กับลู่วิ่งกับแอปพลิเคชัน มีชื่อว่า Zwift ซึ่งก็เป็นการวิ่งแบบ Virtual Run พอได้ยินไอเดียของโอนะครับ ผมก็เฮ้ยปิ๊งเลยนะครับ ว่าเออแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่มานะครับของโครงการ Virtual Run วิ่งด้วยกัน วันล็อกดาวน์ อยู่กับบ้าน วิ่งบนลู่ สู้เพื่อหมอ ซึ่งจะเริ่มขึ้นนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ถึงวันที่ สิบสาม เดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ สถานที่ก็จะเป็นที่นี่แหละครับ เรียกว่าเป็นสนามแบดหรือว่าเป็นโรงอาหารของบริษัททีวีบูรพาเนี่ยครับ ที่นี่ก็จะมีลู่วิ่งแล้วก็นักวิ่งก็จะมาวิ่งที่นี่ โดยนักวิ่งหลักก็จะเป็นโอ แล้วก็จะมีนักวิ่งคนอื่นๆก็มาร่วมวิ่งด้วย แต่ที่สำคัญก็คือทุกคนสามารถที่จะวิ่งที่บ้าน แล้วเราก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะครับที่มีลู่ใช้แอปพลิเคชัน Zwift เนี่ยครับมาร่วมวิ่งกันในช่วงเวลานั้น ซึ่งวัตถุประสงค์เดิมนะครับเพื่อที่จะหาเงินบริจาคให้โรงพยาบาลท่าสองยางกับมูลนิธิโรงพยาบาลท่าสองยางเพื่อชนชายขอบเนี่ยนะครับก็ยังมีเหมือนเดิม แต่ว่ามากกว่านั้นนะครับเนื่องจากว่าในช่วงโควิดเนี่ยนะครับเราก็รับรู้กันว่าทีมแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ที่ต้องรับภาระหรือว่าแบกภาระในเรื่องนี้นะครับก็ทำงานเหนื่อยหนักกันมาก และคนไทยทุกคนผมเชื่อว่าก็อยากแสดงความขอบคุณนะครับส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทั้งหลายทั่วประเทศ เราก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้นะครับใช้การวิ่งนี่แหละครับเป็นการทำความเพียรแล้วก็ส่งสารส่งข้อมูลเหล่านี้ไปในออนไลน์ช่องทางต่างๆของแต่ละคนนะครับ ก็ทั้ง สิบสี่ วันนะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่วิ่งหรือไม่วิ่งนะครับเราก็จะมีการไลฟ์สดกิจกรรมต่างๆความเคลื่อนไหวความเป็นไปนะครับตลอดระยะเวลา สิบสี่ วันตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสาม เดือนมิถุนายนเพื่อที่จะสื่อสารเรื่องราวต่างๆแล้วก็เล่าเรื่องราวเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันวิ่งร่วมส่งกำลังใจให้ทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็ร่วมกันบริจาคเงินนะครับให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลท่าสองยางเพื่อชนชายขอบ ก็ได้ทั้งเรื่องของการออกกำลังกายนะครับได้ทำบุญด้วยแล้วก็ได้รับรู้ได้เล่าเรื่องที่ดีๆสู่กันฟังด้วยก็ต้องขอขอบคุณนะครับกระทรวงสาธารณสุข ขอบคุณนักวิ่งหลักนะครับโดยเฉพาะโอแล้วก็เซเลบริตี้ทั้งหลายนักวิ่งทั้งหลายที่มาร่วมวิ่งขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผู้สนับสนุนทั้งลู่วิ่งทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารทั้งแอปพลิเคชัน นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้มีส่วนร่วมโดยเฉพาะทีมงานทุกคนที่มีส่วนร่วมกันทำให้การส่งพลังใจเล็กๆนะครับเกิดขึ้นในช่วงโควิดนี้นะครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับที่เป็นนักวิ่งก็ถือเอาโอกาสนี้นะครับมาร่วมกันวิ่งเพื่อที่จะส่งพลังใจให้กับแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนทั่วประเทศนะครับและมากกว่านั้นก็คือร่วมบริจาคส่งพลังความช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยภูเขาในที่ทุรกันดารและห่างไกล ไปยังมูลนิธิโรงพยาบาลท่าสองยางเพื่อชนชายขอบนะครับการร่วมวิ่งจะร่วมวิ่งกันได้อย่างไรนะครับก็ติดตามรายละเอียดได้จากเพจสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิใครที่รู้แล้วก็ช่วยๆกันบอกต่อนะครับ ขอบพระคุณมากครับ